สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ชาคุณทนนะครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนของกลุ่มโครงการผลิตสื่อทางการตลาดด้วยเทคโนโลยีความจริงเสริมสามมิติแบบปฏิสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมการขายของผลิตภัณฑ์ผัดหมี่โคราชพร้อมปรุงเรือนมงคลนะครับ โดยเดิมทีผลิตภัณฑ์ของเรือนมงคลเนี่ยเป็นแบบห่อซองใสนะครับ ได้ทำการออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ให้มีความทันสมัยความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และได้ใส่เทคโนโลยีความจริงเสริมสามมิติ ผ่านการสแกน QR Code และมี QR Code ด้วยกันถึง 3 QR Code นะครับ ไปดูองค์ประกอบคร่าวๆของบรรจุภัณฑ์กันเลยครับ โดยผมจะพูดถึงบรรจุภัณฑ์ด้านหน้าก่อนนะครับ ระบุ แบรนด์อย่างชัดเจนนะครับ เรือนมงคล ครับผม ต่อไปก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะบอกคู่มือการสแกน QR Code นะครับ ผู้ที่สนใจที่ใช้สมาร์ทโฟนระบบ Android นะครับ สามารถสแกนโดย ใช้แอปพลิเคชัน Line สแกนผ่านได้เลยนะครับ ส่วนผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนระบบ iOS ก็ใช้แอปพลิเคชันกล้องสแกนได้เลยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี QR Code ด้วยกันถึง 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น QR Code โมเดลนะครับ เมื่อเราสแกน QR Code เข้าไปแล้วเนี่ย จะพบกับโมเดล 3 มิตินะครับ จะเป็นรูปซองห่อผัดหมี่ของเรานะครับ ที่บรรจุภายในกล่อง ครับผม สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงและหมุนได้ 360 องศานะครับ ต่อไปเป็น QR Code ที่ 2 นะครับ QR Code วิดีโอนะครับ จะประกอบไปด้วยวิดีโอขั้นตอนการผลิตเส้นและน้ำปรุงรสเรือนมงคลนะครับ วิดีโอที่ 2 ก็จะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการปรุงผัดหมี่โคราชเรือนมงคลนะครับ ครับ ต่อไปด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น QR Code ตัวที่ 3 นะครับ QR Code นี้คือ QR Code Future Face นะครับ โดยเมื่อผู้ใช้สแกนเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีรูปจานผัดหมี่และเป็นโลโก้เรือนมงคลนะครับ ผู้ที่สนใจเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับผลิตภัณฑ์เรือนมงคลมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการสแกน QR Code เลยนะว่าภายใน QR Code แต่ละ QR Code เนี่ยมีอะไรบ้าง